การเกิดมันคือเกิดจากอะไรครับ มันมีตัวหนึ่งที่เป็นจิตมโนวิญญาณที่มันปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมครับเนี่ยตัวเนี้ยที่ผมอยากให้เห็นก็คือไอ้ตัวยอดหรือไอ้ตัวจิตมโนวิญญาณเนี่ยหรือไอ้ตัว อวิชชาเนี่ย คือจึงต้องเห็นชัดเจนนะเห็นตรงนี้ชัดเจนแล้วท่านจะ ถึงจะดับมันได้นะฮะ นะฮะ ใช่ไหมฮะ ถ้าท่านไปดูจิตว่างเลยนะแต่อุปทานขันธ์มันไม่ดับ ไปดูใจที่มันว่างเลย และอุปทานขันธ์ไม่ดับเนี่ยขออภัยนะผมอาจจะพูดแล้วมันสวนทางกับ คนที่เขาดูจิตเนี่ยท่านดูไม่ผิดหรอกครับท่านก็ดูถูกนั่นแหละ แต่สิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนคือ มันมีกรรมนะอย่าลืมว่ามันมีกรรม กรรมคือการกระทำเก่าของเรานั่นแหละ มันจะผุดขึ้นมาให้เราอะไรครับแม่ชีท่านก็บอกอยู่ตลอดเวลาหลวงพ่อปฏิพัฒน์บอกตลอดว่ามันจะมีกรรมเก่าโผล่ขึ้นมาให้มาเราละ เราปล่อยวาง